ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูเห็นภาพแล้วก็ถึงกับงงเลยนะ แบบใหม่แบบสับมากนะคะ นางงามสามารถได้รับการ devote ได้สำหรับใครที่เป็นแฟนนางงามนะคะ จะรู้เลยว่านี่คือเวทีอะไร แน่นอนค่ะเป็นเวทีไหนไม่ได้นะคะ นอกจาก Miss Fabulous ค่ะ เป็นประเด็นร้อนแรงเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเวที Miss Fabulous นะคะ เดี๋ยววันนี้มุกจะเล่าให้ฟังค่ะซึ่งเวที Miss Fabulous นะคะ เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่ สาม แล้ว แล้วก็ได้คนมงแล้วนะคะ แต่เอ้ยมันมีดราม่าอะไรมาให้ฟังก่อนอย่างนี้นะคะ ว่าเวที Miss Fabulous นะคะ คือเขาเปิดกว้างมาก ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรอายุเท่าไหร่นะคะ หรือว่าจะแบบมีสัดส่วนยังไงนะคะ สามารถมาประกวดที่นี่ได้เลยขอแค่คุณมี energy มีทัศนคติ แล้วก็มีความร่วมมือกันนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเกณฑ์อะไรต่างๆ นี่ก็คือค่อนข้างที่จะแบบหืม มันแบบใหม่แบบสับมากจริงๆ อย่างนี้เลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่า เฮ้ย มีพวงหรีดได้ไงคือมีพวงหรีดสำหรับการ devote ค่ะเลยว่าเวทีนี้นะคะ ก็จะมีเน็ตไอดอลมีคนดังจากโลกโซเชียลมีเดียมาประกวดด้วยเช่นเดียวกันแต่ประเด็นหลักมันไม่ใช่อันนั้นค่ะ คือนี่เลยจากที่ดราม่าเมื่อคืนนี้นะคะ สามารถซื้อพวงหรีดเพื่อ devote ได้ค่ะ ในเรื่องของการ devote นะคะ ก็จะเป็นว่าสมมติว่ามุกนะคะเชียร์คุณ A พอทีนี้เนี่ยมุกรู้สึกโอ้โหศักยภาพของคุณ B หรือความโดดเด่นหรือ shape หรือไดเอย performance ต่างๆของคุณ B นี่มันแบบมันสับมาก มันน่าจะชนะคุณ A แน่นอนมุกนะคะสามารถซื้อ devote นะคะ ให้กับคุณ B ได้ก็คือเป็นการลบคะแนนของคุณ B นะคะเพื่อที่จะแบบว่าให้คุณ A ของเรานะคะ ได้มี rank เพิ่มขึ้นหรือแบบว่าไม่โดน downgrade ลงไปหรือว่าไม่โดนลดคะแนนนะคะ งานที่ได้รับก็อึ้งไปเหมือนกันว่าเฮ้ย เราโดนแบบ devote แบบไม่ว่าจะเป็นหนึ่งโหวตหรือหรือสิบโหวตเนี่ยไอเริ่มต้นที่หนึ่งโหวตหรือสิบโหวตนะ แต่มันมีถึง ห้าพันโหวตและใหญ่สุดเยอะสุดนะคะคือ หมื่นโหวตค่ะ ประเด็นดราม่ามากๆ แล้วเมื่อคืนนี้คือมุกก็แบบโอ้โหเกาะติดสุดๆนะคะ ทั้งสองท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่นกยลดานะคะ หรือว่าน้ำเพชรอิสรีนะคะ ก็คือเป็นคู่จับมือนั่นเอง ถ้าใครแบบว่าได้ท่องบนโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ก็จะพอแบบว่ารู้จักทั้งสองมาประมาณหนึ่งนะคะอย่างพี่นกเนี่ยก็คือเป็นนางงามมาแบบว่าถึงมงใหญ่แล้ว แล้วก็มีการขับเคลื่อนทางแบบการเมืองต่างๆนะคะ ก็เป็นคนที่แบบผลักดันเรื่องของแบบคู่รักผู้หญิงข้ามเพศด้วยนะคะ เพราะว่าพี่นกเนี่ยก็คือเคยได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ กับคุณผู้ชายข้ามเพศนะคะ ส่วนน้องน้ำเพชรอิสรีนะคะ ก็แน่นอนว่าน้องก็เคยประกวดเวทีสีทองมานะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมานะคะ มากมายพอสมควร แล้ว performance ของน้องนี่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ประเด็นคือน้องอ่ะได้รับ devote เยอะมากๆ ได้พวงหรีดหลายพวงมากเลย นี่ก็คือเพิ่งดูเวทีนางงามรู้สึกว่าเฮ้ยมัน devote ได้แล้วเราได้รับเป็นพวงหรีดอะทุกคนในที่สุดคนมงนะคะ ก็คือพี่นกยลดาค่ะ ก็ไม่ได้ใช่นกคนเดิมแล้วนะ จะเป็นนกฟินิกซ์ยลดาค่ะ แน่นอนค่ะว่าการมงลงนะคะ ก็มีดราม่ามาแน่นอน ประเด็นแรกนะคะ เรื่องของการ devote นั่นเองนะคะ เหมือนเป็นการแบบว่าบั่นทอนกำลังใจนางงามด้วยหรือเปล่าสองนะคะบางคนบอกโอ๊ยเนี่ยพี่นกอ่ะที่อาจจะได้มาอะไรอย่างเงี้ยที่เขาพูดกันอะนะคะ ว่าพี่นกเนี่ยได้มาเพราะว่าน้ำเพชรได้รับการ devote ค่อนข้างเยอะ แต่ performance เนี่ยที่อาจจะหลายคนคิดว่าเอ้ยเป็นที่ประจักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะเป็นน้ำเพชรนะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ หลายคนก็แบบว่า respect นะคะเคารพในการตัดสินใจของกรรมการนะคะ แล้วก็ แสดงความยินดีกับพี่นกยลดาด้วยนะคะสำหรับส่วนตัวมุกแล้วนะมุกรู้สึกว่าคืนนี้เป็นคนที่ชอบดูนางงามเหมือนกันดูหลายเวทีทุกเวทีเลยแทบจะว่าได้อย่างแรกคือต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละเวทีเขาก็จะมีกิมมิคที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเวทีแกรนด์อ่ะหรือว่าเวที Miss Universe นะคะเวที Miss Grand หรือว่าเวที Miss Fabulous นะคะเวที Miss Earth เวที Miss เอ่อเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีcriteria ของเขานะคะ ทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ไหมคะคอมเมนต์บอกทีค่ะชอบคลิปไว้ด้วยค่ะแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ